Trading Job.
สวัสดีค่ะ สวัสดีในตอนเช้าๆนะคะ วันนี้จะมาทำการอธิบายเส้น เอส เอ็ม เอ ห้า นะคะ ให้ผู้ติดตามทุกคนได้ดูว่า จ๊อบใช้เส้น เอส เอ็ม เอ ห้า แบบไหนยังไงในมุมมองในมุมมองของจ๊อบนะคะ ก็อันนี้จะไม่ได้เข้ามาเล่นนะ เดี๋ยวจะมาตีแนวและให้ดูการสังเกตบอกจุดเฉยๆว่าจ๊อบใช้ดูยังไงนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นช่วงเพิ่งจะเที่ยง เพิ่งจะบ่ายโมงเนาะ กำลังจะบ่ายโมง แล้วกราฟก็รู้สึกว่าจะวิ่งกันแบบว่าสวิงสวิงทิ้งไส้นะคะ เนี่ยไส้ยาวๆเนาะ ดูแล้วตลาดไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลยวันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ก็ก่อนอื่นเลยเราก็จะเอาเส้น เอส เอ็ม เอ ห้า มาจากนี้นะคะ ตัวชี้วัด และก็มาที่ moving average แล้วมาเส้นค่าเฉลี่ยนะคะ แล้วมาเลือกที่ ห้า เราใช้ เอส เอ็ม เอ ห้า นะคะ เป็นการเล่นแบบ อ่า ห้าแท่งนะคะ แล้วใช้เอาสี สีอะไรดีเอ่ย เอาสีฟ้าฟ้าแจ่มๆ ไอ้เขียวเขียวแจ่มๆนะคะ แล้วก็มาตรงนี้นะคะ เลือกสมัครใช้งานนะคะ เห็นไหม เส้นมาแล้วนะคะ พอตอนนี้เส้นมาแล้วเนาะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราตีแนวกันก่อน เพราะเราเล่นที่ เล่นการเล่นแนวรับแนวต้านนะคะ ด้วยการใช้ rejection เนาะ อย่างเข้ามาเห็นตอนนี้นะคะ ก็เหมือนเดิมมาดูก่อนเทรนว่าเป็นยังไงนะ ตอนนี้เขาเป็นออกแนวเป็น sideway นะคะ แต่เป็น sideway กรอบใหญ่หน่อยนะคะ ดูแบบนี้นะ นี่เราก็เห็นตรงนี้เนาะ เราจะเลือกแนวตรงที่เขา สามารถส่งกราฟอย่างแนวต้านนะคะ มีแรงขายเนาะ โซนแนวต้านมีแรงขาย เขาจะมีได้ทั้งแนว อ่า ทั้งแนว แนว basic และแนว calibrate แล้วมีแนวซ้อนที่เป็นแนวซ้อนในโซน และแนวระหว่างเทรนนะคะ แนวซ้อนนอกเทรนหรือว่าแนวในอดีตเนาะ เป็นแนวย่อยก็ได้ เรียกว่าแนวย่อยก็ได้ค่ะ แล้วคราวนี้เราก็ดูว่าเลือกการเลือกแนวคือถ้าจะเลือกว่าอันไหนแข็งแรงคือให้ดูที่เขาสามารถถ้าเป็นแนวต้านสามารถผลักกราฟลงมาได้เกิน สิบห้า แท่งนะคะ กว่าจะกลับมาทดสอบแนวเดิมอีกทีเนี่ย นับแท่งไปค่ะ เกิน สิบห้า แท่ง เราถือว่าแข็งแรง แล้วถ้าเป็นสมมุติถ้าเป็นแนวต้านก็ผลักกราฟลงมาเป็นสีแดงเนี่ย ได้ต่อเนื่องเนี่ย แท่งใหญ่ๆต่อเนื่องเนี่ย แสดงว่าเขาก็แข็งแรง และถ้าเป็นรูปแบบ พี เอ ด้วยก็จะยิ่งดี เพราะ พี เอ คือ Price Action รูปแบบแท่งเทียนกลับตัวนั่นเองนะคะ แต่กลับได้เท่าไหร่ไม่รู้ แต่ว่ากลับแน่แน่นอนนะคะ ถ้าเทรนถ้าว่าแท่งขึ้นมาสวนนี่ไม่ไม่แรงเกินไปเนาะหรือว่าเทรนลงมาเนี่ยไม่มีแนวซ้อนที่แข็งแรงนะคะก็จะลงนะคะ แล้วคราวนี้เราก็มาตีเส้นเลย การตีแนวก็เหมือนทุกครั้งนะคะตอนนี้เราเห็นแนวตรงนี้เนาะที่ส่งกราฟลงไปแล้วเขากลับขึ้นมาทดสอบแล้วนะไม่ผ่านนะคะไม่ผ่านแล้วกลับลงไปได้อีกแล้วนะคะ เราก็เลือกที่ปลายไส้นะคะแนวต้านมีแรงขายนะคะเลือกที่ปลายไส้สูงสุดของแนวหนึ่งเส้นนะคะแล้วก็เลือกที่เนื้อต่ำสุดของแนวหนึ่งเส้นซึ่ง ตรงนี้นะคะที่เราตีเนี่ยอันนี้เป็นแนว basic อยู่นะคะถ้าเป็นแนว calibrate ตอนนี้เราจะเลือกที่ตรงนี้แล้วนะเพราะว่าเขามานี่แล้วนะคะ เป็นแนวปัจจุบันนะเพราะว่าถ้าเขากลับมาเล่นเขาจะมาเล่นกับแนวแรกก่อนนะคะแนวแล้วค่อยไปแนวสองเพราะฉะนั้นเวลาเราตีอ่ะเราสามารถตีเป็นแนวซ้อนได้นะคะก็คือเลือกแนวนี้ แต่แนวนี้ทำเป็นสีขาวไว้นะคะเป็นสีขาวไว้เพื่อเราจะได้รู้ว่าเส้นสีขาวคือเส้นของเป็นแนวซ้อน เพราะว่าถ้าหลุดจากแนวเนื้อนี้ก็จะมีแนวเนื้อนี้แล้วก็จะมีปลายไส้บนอีกหนึ่งเส้นนะคะซึ่งเวลาเราเล่นอ่ะเวลากราฟเราเขามาเราจะไม่ไม่รู้ว่า กราฟเขาจะมาเลือกเล่นกับ แนวไหนเพราะว่าเขาเป็นโซนทั้งหมดแล้วแต่เขาจะมาความแรงของอ่าเทรนที่มาแท่งที่มาหรือว่า อ่าความแข็งแรงว่าเขาจะเลือกเล่นกับแนวไหนอันนั้นเราไม่รู้เราต้องมาดูหน้างานเวลาเขามาถึงอีกทีว่าเขาเลือกเล่นกับแนวไหนด้วยการที่ดูการ reject นะคะถ้าว่าถ้าแบบว่าข้ามไปเลยไม่มี reject แสดงว่าอันนั้นก็ก็คือแบบว่าไม่แข็งแรงเนาะหรือไม่ก็เทรนมาแข็งแรงมาก แต่ถ้าแบบมาหยุดที่สีขาวแล้วแบบว่ามีแบบเด้งๆอะไรเงี้ยแสดงว่าแนวนี้ชอบหรือว่าเขาขึ้นมาทดสอบแล้วมีทิ้งไส้ทิ้งไส้อะแสดงว่าเขามาเลือกเล่นกับแนวนั้นนะคะ อ่ะอันนี้เราก็มาต่อกันที่แนวรับเนาะแนวรับตอนนี้เขาลงมาแล้วเขามาทดสอบข้างล่างสุดเลยเนาะเดี๋ยวเราตีไว้ดูก่อน การการดูนะคะถ้าตรงนี้ขึ้นไปยังไม่แข็งแรงอ่ะเนี่ยส่งขึ้นไปเนี่ยไม่แข็งแรงด้วยความว่าวันนี้กราฟไม่สวยนะเพราะว่าเขาทิ้งไส้เยอะนะคะแล้วก็จะมาเร็วเนาะเพราะว่าตั้งใจมาทำมาทำคลิปให้นะคะก็เรามาดูในอดีตนะในอดีตเป็นแท่งนี้นะคะ หนึ่งแท่งเทียนคือโดจิแต่ถ้าสองแท่งเทียนคืออ่าเขียวกลืนกินเนาะตรงนี้เราก็เลือกตรงที่ อ่าชิดที่เนื้อสูงสุดของแนวหนึ่งเส้นสำหรับแนวรับนะคะแนวรับมีแรงซื้อเนาะก็จะเป็นเวลามาโดนผลักกลับขึ้นไปก็จะเป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็ชิดที่ปลายไส้ต่ำสุดของแนวหนึ่งเส้นเราเลือกเป็นแนวนี้ตรงนี้มีเส้นกิดเส้นกิดคือ เส้นที่ ด้วยความที่ binary เขาเอากราฟมาจากของตลาด Forex เนาะเป็นตลาดคู่เงิน ซึ่งเวลาเขาซื้อขายเขาสามารถตั้งราคาไว้รอเข้าซื้อรอขายได้นะคะ เขาก็จะตั้งตาม เส้นกิจเส้นกิจก็จะมีราคาที่ลงท้ายด้วยเลขศูนย์และเลขห้านะคะ คือเป็นการที่พอเวลาอยู่ตรงเนี้ยแล้วเขาตั้งง่ายนะเพราะว่าลงท้ายด้วยศูนย์และเลขห้าเนี่ยเขาสามารถตั้งราคาไว้ได้ง่ายโดยที่แบบไม่ต้องเข้ามาดูก็ได้อะไรเงี้ยเราก็เราเลือกตั้งราคาไว้ได้เลยกดตั้งราคาอย่างเงี้ยนะคะ คราวนี้ก็คือตรงนั้นก็จะมีผู้ซื้อและผู้ขายเยอะแล้วค่าคราวนี้เส้นกิจเข้ามาอยู่ที่ระหว่างแนวเนี่ย ก็แสดงว่าตรงนั้นอ่ะมีความน่าสนใจเพิ่มอีกหนึ่งเช่นถ้าตรงนี้เราดูว่าแข็งแรงแล้วตรงนี้เราเป็นแนว calibrate นะคะจากตรงนี้ ส่งกราฟขึ้นไปได้ไกลเป็นเขียวแข็งแรงเนาะขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็โดนตบลงมาด้วยความเป็นอ่าลงแข็งแรงเช่นกันแต่พอกลับมากลับมาทดสอบตรงนี้อีกครั้งหนึ่งกลายเป็นว่าไม่ผ่านนะคะมาเจอเส้นกิจด้วยเด้งกลับไปได้เลยแล้วก็ไปไกลตอนนี้ยังกลับมาไม่ถึงเพิ่งจะถึงนู่นอ่ะ น่าจะเป็นเกือบร้อยแท่งแล้วมั้งอันนี้นะคะคราวนี้เราเห็นมีเส้นกิจใช่ไหมถ้ามีเส้นกิจเราก็ทำไว้อีกเส้นหนึ่งแต่ว่าเรากลัวว่าจะไม่รู้ว่าเป็นเส้นกิจเราก็ใช้สีเหลืองเลยแจมๆไปเลยนะคะคราวนี้เราตีละเราเลือกแนว calibrate นี้เรียบร้อยแล้วเพราะตรงนี้เป็น พี เอ เป็น Price Action ด้วยนะคะ อืม เนี่ยเขามาทดสอบไปแล้วเด้งกลับไปแบบเห็นไหมทิ้งไส้ไว้ได้ไกลแสดงว่า ตรงนี้มีผู้คนรอซื้อเยอะนะคะนี่ตรงหกหกศูนย์เนี่ยนะคะ และคราวนี้เราต้องมีกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย ก่อนถึงเส้นนะถ้าก่อนถึงก็ต้องก่อนถึงแนวนะคะถ้าแบบว่า อ่า ที่แนวพอดีอ่ะเวลากราฟขึ้นไปอ่ะด้วยความที่เราเวลาเราเล่นเราเล่นหลายคู่อ่ะเราจะกลับมาเข้าออเดอร์ไม่ทันหรือกลับมามองกราฟไม่ทันนะคะ พอคราวนี้เส้น เอส เอ็ม เอ ห้า เห็นไหมเขาจะต้องมีระยะเวลาห่างจากแท่ง นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เห็นไหมพอแท่งที่หกกลับมาทดสอบนิดนึง พอกลับมาทดสอบนิดนึงแล้วเขาก็ลงต่อไปหนึ่ง สอง สามแต่อันนี้พอเขามาใกล้ด้วยความที่เขาเข้ามาใกล้แนวเนาะแล้วเกิดการกลับตัวเขาก็จะกลับขึ้นไปหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็กลับมาแท่งที่หกก็จะต้องกลับมาสัมผัสแนวก็คือเป็นเส้น เอส เอ็ม อาร์ เส้น เอส เอ็ม เอ ห้า จะเป็นอินดี้ที่ ใช้บอกเทรนระยะสั้นก็คือไม่เกินประมาณ ห้าหก แท่ง พอเราใช้เล่นพอเราเล่นแท่งเทียนหนึ่งนาทีใช่ไหมคะเราก็แค่เราจะดูแท่งต่อแท่งในการเล่นเนาะเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องดูเทรนที่มัน เป็นเทรนแบบว่าเทรนใหญ่ก็ได้เราดูแค่เทรนย่อยเทรนอ่าเล็กๆก็พอนะคะคราวนี้ตอนเนี้ยแต่ตอนเนี้ยออกเป็น sideway นะ เนี่ย sideway เพราะว่าเขาทำยอดเท่ากัน sideway คือแนวที่เขาทำยอดเท่าๆกันแบบนี้นะคะ แล้วก็ฐานเท่าๆกันแบบนี้นะ อ่า แล้วก็เส้น เอส เอ็ม เอ ห้า จะช่วยบอกเทรนได้ว่าเขาตอนนี้เป็น sideway เพราะว่าเขากำลังค่อมแท่งเทียนอยู่ คือค่อมไปค่อมมาค่อมไปค่อมมาแบบนี้แล้วแบบว่าสไลด์ออกข้างไปแบบนี้แสดงว่าเป็น sideway นะคะ เป็นแบบเป็นความลังเลของตลาดหรือว่าตลาดกำลังพักตัวนั่นเองนะคะ แต่ถ้าเป็นสมมติถ้าเป็นเทรนลงก็ อ่าแท่งเทียนจะอยู่ใต้เส้น เอส เอ็ม เอ ห้า นะคะ แต่ถ้าเป็นเทรนขึ้นแท่งเทียนก็จะอยู่บนเส้น เอส เอ็ม เอ ห้า แบบนี้นะคะ ให้ทุกคนสังเกตนะ แล้ว มีข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งคือ เวลาเส้น เอส เอ็ม เอ ห้า มาชนที่แนวแบบนี้ ถ้ามีแท่งที่อยู่ที่ เอส เอ็ม เอ ห้า แล้วเขาโดนอ่าอยู่ตรงเนี้ย เราจะไม่กล้า อย่างสมมุติแท่งเนี้ยเป็นแท่งที่เขาปิดใต้แนวใช่ไหม แต่ด้วยเส้น เอส เอ็ม เอ ห้า เข้ามาชิดแนวแล้วอะจ๊อบจะไม่เล่นนะคะ แท่งนี้ เพราะว่าจ๊อบไม่แน่ใจว่าเวลาเขาโดนดีดกลับขึ้นไปแล้วไปเจอแนวอะไปเจอแนวที่แข็งแรงตบลงมาแล้วอะแต่กลับมาเจอเส้น เอส เอ็ม เอ ห้า อีกทีนึงอะเส้น เอส เอ็ม เอ ห้า ก็สามารถตบกลับขึ้นไปได้นะคะ ถ้าแนวนั้นไม่แข็งแรงพอ ก็ตบกลับมาแบบนี้เห็นไหม เนี่ย เพราะฉะนั้นโอกาสความเสี่ยงในการชนะออเดอร์นั้น ถ้าเราไม่ได้จุดที่ปลายไส้ หรือจุดที่ดีกว่า จุดที่สูงกว่าเส้น เอส เอ็ม เอ ห้า เจ้าจะไม่กล้าเล่นนะคะ เพราะว่ากลัวเขาจะโดนอ่าดีดกลับไปได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าไม่แข็งแรงเนาะ อย่างเช่นเนี้ย ถ้าสมมติแท่งนี้เราเข้าอ่ะ เราเข้าที่แนวเลยอ่ะ แล้วเขาปิดบนแนวเนี่ยเห็นไหม เราอ่ะ เราก็จะแบบว่าแพ้นะคะ แต่ถ้าเราได้จุดบนเนี้ยก็โอเคชนะค่ะ เราถึงต้องใช้ rejection ในการเล่นนะคะ rejection คือการเลือกจุดแนวที่ดีที่สุดนะคะ อ่า จุดเข้าที่ดีที่สุดนะคะ ตรงนี้เขาสามารถบอกแนวรับแนวต้านได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็คือเนี่ยเห็นไหมเขาหยุดตรง อ่า แนวต้านพอดีเลย แล้วเขาก็ผลักกราฟลงมาได้เห็นไหม เส้นนำพาลงมาเลยค่ะ แล้วพอมาถึงตรงนี้เนี่ย ไอ้ตรงที่เป็นมุมๆเป็นหัวเขาเนี่ยค่ะ ถ้าอยู่ด้านบนเป็นแนวต้านใช่ไหม เราจะดูที่เป็นภูเขา ก็อันนี้สามารถใช้ถ้าคนดูเทรนไม่เป็นเนาะ ไอ้ถ้าคนดูแนวไม่เป็น ตรงนี้ก็คือเป็นแนวย่อยอีกหนึ่งแนวนะคะคือถ้าเราเห็นเป็นเนี่ย เป็นหัวภูเขาแบบเนี้ย อันนี้ให้สังเกตไว้ได้ได้ว่าเขาอะสามารถเป็นแนวได้อีกอีกหนึ่งแนวนะ เป็นแนวเหมือนกัน แต่เป็นแนวย่อย แต่ว่าเราต้องมาดูอีกทีว่าเขามีความแข็งแรงจริงไหม ต้องมาดูที่แท่งเทียนตรงนั้นว่า เขาเนี่ยเป็นแนวจริงๆใช่ไหม เห็นไหม ให้สังเกตดูนะคะว่าตรงไหนที่เขาไปทำเป็นภูเขาไว้เนี่ยเห็นไหม เขาจะเป็นรูปแบบโดจิเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นแบบเนี้ย นี่คือเป็นแนวนะ นี่ก็เช่นกันนะ ปลายไส้เนี่ย คืออาจจะสะดุ้งได้เวลามาชนนะ เนี่ยปลายไส้แล้วก็เนี่ย เห็นไหม ให้สังเกตดูได้นะคะ เนี่ยตรงเนี้ย แต่ถ้าเป็นแอ่งน้ำ เป็นคลองแบบนี้ นี่ก็เป็น แต่ว่าเป็นแนว ก็จะเป็นแนวเหมือนกัน เขาสามารถบอกแนวได้ แนว แนวรับก็บอกได้ด้วยการที่ตรงไหนที่เป็นแอ่งน้ำ เป็นบ่อน้ำแบบเนี้ย เนี่ย แบบเนี้ยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของแนวรับละ ก็ให้สังเกตดูตรงเนี้ยที่จะมีโดจิแทรกเห็นไหม ให้คุณ ให้สังเกตดูนะว่าเขาเป็นแนวรับได้นะ เขาเป็นแนวได้เช่นกัน แต่ความแข็งแรงมีหรือเปล่า อันนั้นต้องดูเวลาแท่งไปเจอ reject อีกที ถ้าแบบว่าเราสงสัยเนาะ เราก็ตีเส้นไว้ดูเลย ทำเป็นคนละเส้นกับแนวก็ได้นะคะ ทำเป็นคนละสีก็ได้ แนวจางๆก็ได้ ลองตีเส้นไว้ดูว่าเวลาเข้ามา เนี่ย เวลาเจอตรงเนี้ย เขา แล้วย้อนดูในอดีต หรือว่าดูปัจจุบันว่าตรงนี้เป็นแนวจริงไหม ให้ทุกคนสังเกตดูได้นะคะ แต่ว่าจ๊อบอะไม่ค่อยใช้ เพราะว่าเวลาเล่นจริงๆ เราจะใช้แนวที่แข็งแรงนะคะ แนวย่อยๆ จ๊อบจะไม่ค่อยใช้นะ และพอคราวนี้ อย่างที่บอกว่าได้ไปหนึ่งแล้วเนาะ หนึ่งคือ ถ้าเขาอยู่ใกล้แนวรับแนวต้านที่เราตี ให้ระวังว่าเขาจะสามารถผลักกราฟ ถ้าอยู่ชิดแนวข้างล่างนี้ ถ้าเป็นแนวต้านสามารถผลักกราฟขึ้นไปข้างบนได้นะ หรือว่าถ้าเขาอยู่ที่แนวรับก็สามารถเวลาเราเข้าที่แนวแล้วเล่น rejection ส่วนเทนน่ะ จะมีความอันตรายเพราะว่าเขาจะสามารถอาจจะดันกราฟเราได้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคน พอเข้าใจไหม เนี่ย เดี๋ยวเรามาดู มาถึงแนวแล้วเห็นไหม ตรงนี้มี reject แล้วนะ ตรงนี้มาไม่ถึงแนวนะคะ แต่ว่าแค่มาใกล้ๆแนวก็ติดได้บนแนวนะ เนี่ยเห็นไหมเมื่อกี้เข้ามา แท่งนี้ถึงไหม แท่งนี้ก็ยังไม่ถึงดีเท่าไหร่นะคะ แล้วตรงนี้มีเส้นกิจเห็นไหม อย่างแท่งนี้เข้ามาเล่นไปแล้วหนึ่งรอบใช่ไหม แล้วก็ทิ้งไส้ไว้ได้เยอะเนาะ แต่ตอนนี้เขาลงมาเป็นแท่ง แท่งก็ใหญ่อยู่ อืม อันนี้เดี๋ยวได้กลับขึ้นไป อันนี้คืออย่างที่บอกว่าเป็นไซด์เวย์นะคะ แต่เป็น sideway กรอบกว้าง กรอบ กรอบกว้างหน่อยนะคะ sideway จะลองเลือกเล่นที่กรอบ กรอบบนกรอบ basic เนาะ เดี๋ยวดูก่อนนะ เพราะว่าเขายังไม่มีจุดสังเกต แต่ส่วนใหญ่เส้น เอส เอ็ม เอ ห้า จะก็จะใช้แค่ที่แนว แล้วก็ถ้าระหว่างเทรนจะใช้ดูการโค้งไปต่อนะคะ เป็นการช่วยเสริมการแรงตามเทรนนะคะ เนี่ยแบบเนี้ยมีโค้งละ อันนี้สรุปว่าเขาไม่ผ่านแนวเนาะ แต่ว่าเขามาทดสอบไม่ถึงแนวแบบเนี้ย เจ้าก็ไม่กดนะคะ เนี่ย ถ้าแบบว่าเขามาทดสอบไม่ถึงแนว เจ้าก็ไม่กด เดี๋ยวจะให้ดูนะว่า เดี๋ยวจะให้ดูระหว่างเทรนเวลาเขาโค้งรับเนาะ เดี๋ยวดูกันไปก่อนนะคะ กราฟวิ่งกระชากกระชากนะคะ กราฟเนี่ยไม่น่าเล่น เขามาถึงแนวอีกครั้งแล้วนะคะ อันนี้เป็นแท่งใหญ่เนาะ ซึ่งบ่งบอกว่ามีแรงเทขาย มาถึงที่แนวแล้วมีเส้นกิจนะ ไม่ reject ด้วย เนี่ย เวลาเราดูเขา เขามาเลือก reject ที่ปลายไส้นะ อืม เลิศ ถ้าอย่างนี้นะคะ คนที่แบบว่า ถ้าพูดถึงว่าชำนาญหน่อยแล้วนะคะ คนที่เล่นเก่งๆอ่ะ เขาจะใช้การที่มาถึงในแท่งแรกนะคะ มาสัมผัสแนวในแท่งแรกจะสามารถ อ่า ดีดกลับไปได้หนึ่งแท่ง แต่ถ้าคนที่ยังแบบว่าไม่มีประสบการณ์เนาะ ก็แนะนำว่าให้รอดูการยืนยันแนวก่อน ยืนยันโดยการที่มีแท่งนี้ สมมุติว่าถ้าแท่งนี้ปิดได้บนแนว ก็แสดงว่าแท่งต่อไปเราให้เขารอลงมา reject ที่แนวแล้วเรากดขึ้นได้นะคะ ก็จะเป็น rejection ส่วนเทรนเนาะ โอ้โห แรงแรง อ่ะ ปิดได้ที่เส้นกิจนะ แต่คราวนี้ ไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่าเขาอยู่ระหว่างแนวเห็นไหม เมื่อกี้เห็นไหมคะว่าเขาโดนดีดจากแนวอ่ะ ดีดขึ้นไปชน อ่า ดีดขึ้นไปชนเส้น เอส เอ็ม เอ ห้า แล้ว เอส เอ็ม เอ ห้า ก็สามารถผลักกราฟลงมาได้เห็นไหมคะ แต่วันนี้กราฟแรงจริง เห็นไหมคะ เขาขึ้นมาเส้น เอส เอ็ม เอ ห้า แล้ว เอส เอ็ม เอ ห้า สามารถผลักได้ เส้น เอส เอ็ม เอ ห้า สามารถช่วยบอกแรงได้ค่ะ ช่วยสามารถเสริมแรงได้ว่าตอนนี้แรงขายมาถึงตรงนี้แล้ว เนี่ย ถ้าเส้นนี้กราฟวิ่งแรง ถ้าแท่งนี้กราฟวิ่งแรงแล้ววิ่งมาชนเส้น เอส เอ็ม เอ ห้า อาจจะมีโอกาสสามารถโดนเส้น เอส เอ็ม เอ ห้า ผลักกราฟลงไปได้ แต่ทั้งนี้ถ้าเส้น เอส เอ็ม เอ ห้า ไม่ ไม่พอเนาะ อันนี้จะใช้ตอนที่เขาชิดแนวนะ แต่ถ้าเราอะ ถ้าเขาหลุดแนวขึ้นไปแล้วอะ เราดูกันว่าเขามาหยุดอยู่ตรงไหน อย่างตอนนี้เขามาหยุดอยู่ตรงนี้ ปลายไส้ของตรงนี้แสดงว่าแรงเข้า แรงขายอะ มา มาอยู่ตรงนี้นะคะ เนี่ย ตอนนี้ เห็นไหม กลับได้ละ แสดงว่า อ่า แนวแข็งแรงมากค่ะ ขนาดกราฟลงมาดีดแรงนะ อันนี้ปิดได้ในแนวด้วย สามารถดีดกลับไปได้นะ แต่ตรงปลายไส้เนี่ย แถวแถวปลายไส้นี่คือแรงขายทั้งหมดนะ ข้างบนนี่เป็นบ้านของแรงขายหมดแล้วนะ ยิ่งตรงนี้นะ แท่งใหญ่ด้วย อ่า เห็นไหม บอกแล้วว่าแรงเข้า ตรงนี้เป็นแรงขาย ยิ่งตามปลายไส้จะเป็นของแรงขายนะคะ ถ้าด้านบนตอนเนี้ย โดนตบกลับลงมาเห็นไหม ทะลุแนวเลย อันนี้นะ จ๊อบจะรอให้เขาขึ้นมาถึงตรงนี้ เนี่ย ให้เขามาสัมผัสแล้วกด เห็นไหม เขามี reject นะ เขาอยู่ใกล้แนวด้วย แบบเนี้ยคือจะออกแนวแบบน่ากลัว คือเขาอยู่ชิดแนวไง สามารถ อ่า ช่วยเสริมแรงได้ว่า อ่า มีแนวโน้มว่าจะลงต่อนะ เพราะว่าแต่เวลาเราเล่นกด reject อ่ะ เราก็จะมารอกด reject ตรงนี้เลย สวย ถ้าเขาหลุดเทรนเขาหลุดแนวทะลุแนวมาแล้วนะคะ แต่ถ้าโดยส่วนใหญ่ขั้นพื้นฐานก็ต้องรอแท่งนี้ยืนยันแนวนะ ถ้า ถ้าแบบว่าปกติทั่วไปถ้าเรายังกลัวในความเสี่ยงเนาะ ยังแบบว่ายังรับความเสี่ยงไม่ได้ สำหรับแท่งนี้เราจะต้องรอให้แท่งเนี้ยปิดเป็นโดจินะคะ ปิดได้ใต้เส้นนี้นะ เส้นใต้แนวอะปิดเป็นโดจิ แล้วก็ค่อยรอให้เขาขึ้นไป reject แล้วก็กดลงอีกที อันนี้คือการเล่น rejection ตามเทรนนะคะ เพราะว่าหลุดแนวแล้วเนาะ แต่ว่าแท่งเมื่อกี้น่ะ อย่างที่จ๊อบบอกว่าถ้าเราจะรอตรงเส้น เอส เอ็ม เอ ห้า แล้วเขามี reject เราก็กด อันนี้คือสิ่งที่จ๊อบเล่นนะคะ น่าจะพอเข้าใจกันแล้วเนาะ นี่คือ เอส เอ็ม เอ ห้า ที่จ๊อบใช้นะคะ หลักๆมีแค่นี้ แต่ว่าตรงกลางเทรนน่ะ เดี๋ยวยังไม่มีรูปแบบกลางเทรนนะ แต่ว่าสำหรับระหว่างเทรนกลางเทรนน่ะ จ๊อบไม่ค่อยเล่นอยู่แล้วไง โอ้ย อันนี้ก็แทงน้อยๆน้อยๆ เดี๋ยวใส่เส้น เอส เอ็ม เอ ห้า ไปก่อนเอาโอ้โอ กดก็ผิด สักครู่นะคะ อืม นี่ก็หลุดมาแล้ว หลุดมาไกล ถ้าหลุดมาไกลแล้วเราต้องไปย้อนหาอดีตนะคะ แบบนี้ลงแบบนี้นะ ตอนนี้ถึงนี้แล้วนะ ดูว่าเขากำลังจะหลุด โอ้ จะหลุดปลายไส้นี้ นี่ แต่เขายังมีไส้นี้นะคะ รออีกนะ เราก็มาตีรอไปเลย เก็บให้หมดนะคะ ชิดที่เนื้อสูงสุดของแนวแล้วปลายไส้ต่ำสุดของแนวนี่ ใช้แนวนี้นะ แล้วแนวเก่าก็ค่อยเกลี่ย ค่อยเคลียร์นะ แต่แนวข้างบนเรายังไม่ได้เคลียร์เนาะ แบบเนี้ยค่ะ เขาทะลุแล้วเราก็ปล่อย แล้วก็มารอในแนวใหม่ แต่แนวนี้กว้างมาก เพราะว่าไส้ยาว ถ้าแนวที่มีไส้ยาวๆ แนะนำว่าไม่ควรเล่นนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ คือทั้งโซนอะมีแรงหมดเลย ไม่รู้ว่าจะหยุดอยู่ตรงโซนไหน เขาไม่รู้จะหยุดว่าตรงไหนเลยคราวนี้ เพราะว่ามันมีแค่ไส้อย่างเดียว ไม่มีแนวซ้อนด้วย ถ้าแนวซ้อนเรายังพอดูว่าง่ายนะ แต่ถ้าเป็นแท่งไส้ยาวๆเลยอะ ทีเดียวเลยอะ มองยากนะคะ ก็ไม่เล่นดีกว่า แบบนั้นเนาะ บันทึก S M A ห้า ตรงนี้น่าจะสวยกว่า แต่ทุกการใช้เนาะ ไม่ว่าจะใช้อินดี้อันไหน เอส เอ็ม เอ ห้า อะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่ก็ต้องดูแนวเป็นหลักนะคะ ถ้าจ๊อบเล่นอะที่เห็นว่าดูเส้น เอส เอ็ม เอ ห้า จ๊อบก็ไม่ค่อยได้ดูนอกจากเขาจะอยู่ที่แนวนะ ส่วนใหญ่จ๊อบจะดูแนว ดูแนวซ้อนมากกว่า ถ้าระหว่างเทรน แล้วเราค่อยมามองอีกทีว่า เอส เอ็ม เอ ห้า มีลักษณะเป็นแบบไหน ถ้าเขาโค้งลงรับพร้อมไปพร้อมแบบโค้งแบบเนี้ย แสดงว่าเขาจะไปต่อเนาะ แต่ตอนนี้เนี่ยเริ่มห่างแล้วนะ เริ่มห่างแนวนะ เริ่มห่าง เริ่มห่างเส้น เอส เอ็ม เอ ห้า แต่ก็ให้จำไว้ว่า คือประมาณ ห้าหก แท่งอะ ถ้าเขาห่างจากเส้นประมาณ ห้าหก แท่งแล้วอะ เดี๋ยวเขาก็จะต้องกลับมาทดสอบอีก ก็ถือว่าเป็นการพักตัวนะคะ แบบนั้นนะคะ อืม กับหาหาระหว่างเทรนแล้วเนาะ หาไม่เจอ อันนี้ก็คือขึ้นอย่างเดียวเลยก็ไม่ได้ นี่ก็ลงอย่างเดียวเลย ก็ น่าจะมีแค่นี้นะคะ ที่เป็นหลักๆที่เราเอามา ที่จะเอามาใช้ดูนะ จะใช้ดูแบบแค่นี้แหละ เดี๋ยวตีแนวก่อน ส่งขึ้นแข็งแรงนะคะ อันนี้ก็ส่งแดงลงมาแข็งแรงนะคะ เวลาดูดูที่เขาส่งไกลๆ แล้วก็เป็นแท่งสีเดียวสีเดียวกันต่อเนื่องอ่ะ อันนี้เป็นแนวซ้อนเยอะนะ เราก็สมมุติถ้าเราตีแต่แนวซ้อนเราก็เลือกแนวนี้นะ นี่ เลือกเนื้อโดจิ แล้วก็ที่ว่าแท่งเข้ามาเล่นกันเยอะๆเนี่ย แท่งเทียนมาเล่นกันเยอะๆ มาทิ้งไส้ไม่ผ่านไม่ผ่านไม่ผ่านเนี่ย ก็เลือกเป็นแนวซ้อนนะคะ ที่เขาอยู่ในโซนด้วยนะ พอเราตีกรอบเขาแล้ว แต่ตรงนี้มีเส้นกิจด้วย เส้นกิจก็ต้องสีเหลืองนะ เส้นกิจเราจะตีเฉพาะที่เขาอยู่ใกล้ๆแนวนะคะ ถ้าเขาอยู่นอกแนวแบบนี้ อะไรเงี้ย เราไม่ตีนะ เพราะบางทีก็อย่างระหว่างเทรนเราไม่ค่อยได้เล่นอยู่แล้ว ก็ไม่ได้ช่วยอะไรอยู่แล้วค่ะ นอกจากคนที่เล่นระหว่างเทรนเนาะ เขาก็จะดูแหละ ว่าเขาเนี่ย เส้นอยู่ระหว่างแนวย่อยพอดีอะไรเงี้ย ให้ดูความโค้งไม่ได้เลย ต่อเนื่อง ก็ประมาณนี้นะคะ ถ้ายังไงมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ได้ค่ะ หรือว่าอ่าแชทมาในไลน์กลุ่มได้นะคะ เพื่อแบบว่าเออยังสงสัยอยู่เนาะอะไรเงี้ยค่ะ สำหรับวันนี้เดี๋ยวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ